ตอนนี้เขาก็กำลังซ้อมซ้อมเต้นก่อนจะจะเดินพาเลยจริงๆตอนนี้ y e ้ <Yeah. S 2>

E ลูกชายคนนี้ไม่จัดไหม่วะ 好、啊，拜拜。 เดี๋ยถทายช็อตไปต่อเขาคงพักแล้วล่ะแต่นนี้ยังไม่ได้เดินผาอันนี้ยังไม่ได้เดินพาเลตจริงๆนะเพราะว่าเขาซ้อมอยู่แต่เดี๋ยวคงประมาณสักชั่วโมงก็คงเดินละ เสดายวันนี้น่าหยุดจัง